ก็คุณเคยกินอยู่แล้วนี่คะ รสชาติก็ต้องถูกปากเป็นธรรมดา
เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเคยกิน นี่เธอทำเองหมดเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วถ้าฉันกิน แล้วเธอจะกินอะไรล่ะ
คุณไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะคะ เดี๋ยวฉันออกไปหาซื้อใหม่ก็ได้
ฉันไม่ได้ห่วงเธอ ฉันเป็นห่วงท้องฉันนี่ ขนาดแซนด์วิชง่ายๆยังทำไม่เป็นเลย ถ้าฉันกินพวกนี้เข้าไปท้องเสียขึ้นมาว่าไง
งั้นคุณก็ไม่ต้องกิน
นี่เธอทำมาเป็นน้อยใจ รู้ไหมว่าเธอไม่มีสิทธิ์น้อยใจฉัน เธอเป็นลูกจ้าง ฉันเป็นนายจ้าง รู้ตัวไว้ด้วย
มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้วทุกอย่างลงตัวอย่างดี อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้มันถูกกำหนดไว้แล้ว
อร่อยมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าแซนด์วิชง่ายๆทำไม่เป็น แต่ว่ากับข้าวพวกนี้ทำก็ยาก แต่ทำได้แล้วก็อร่อยด้วย
ก็คุณเคยกินอยู่แล้วนี่คะ รสชาติก็ต้องถูกปากเป็นธรรมดา
เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเคยกิน
ก็นี่มันอาหารไทยนะคะ ใครๆก็ต้องเคยกินทั้งนั้นแหละ หรือว่าคุณเกิดที่เมืองนอก โตที่เมืองนอก ไม่เคยกินอาหารไทยเลย
นี่เธอ บทจะแก่นแก้วขึ้นมาก็กากันเหมือนกันนะเธอเนี่ยฮะ
นี่ คุณมัวแต่มาวิเคราะห์ดิฉันอยู่ ตกลงไม่ไปทำงานแล้วเหรอคะ
งานน่ะไปแน่ แต่ขอคุยด้วยหน่อยไม่ได้เหรอ กับข้าวอร่อยมาก ขอบใจมากนะที่ทำให้ฉันกินแล้วก็ ฉันไม่เคยได้กินอาหารแบบนี้มาก่อนเลย ไปแล้ว ฝากด้วย
มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้มันถูกกำหนดไว้แล้วทุกอย่างลงตัวอย่างดี อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้มันถูกกำหนดไว้แล้ว